มาเธอมาเธอ มื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ น้ำซุปอยู่นี่นะคะเดี๋ยวสิเทจดจัดเลย ตอนนี้เฮ็ดน้ำซุปหัวไชเท้าใส่อ่ามะระขี้นกนะคะ นี่ เทน้ำหอนจวดจาดลงไปเดี๋ยวมันก็สุก อืม เนื้อที่นี่แบบสดมากนะ คอลลาเจนแพ็คสามเม็ดนะคะ เติมความสวย ผิวผมเล็บกระดูกนะคะบำรุงได้ดีมาก มาจ้ามาจ้าปรุงเรียบร้อย โห เนื้อสไลด์แบบว่า อื้อหือสไลด์ได้บางมากแม่ พริกกะปิ ใส่เส้นลงไป ใส่เนื้อสไลด์ลงไป มา อืมเผ็ดแต่แซ่บ อันนี้เป็นพริก อืม ภาษาอังกฤษเอิ้นว่าหยังลืมชื่อเป็นพริกฝรั่งนะคะ กินสดนะบ่อยเผ็ดบ่หัวมาจีเผ็ดบ่อืมเอามาจีแซ่บหวาน โอ้ กินถึงเบ็ดมันก็เผ็ดอยู่เด้ล่ะ อืม เผ็ดอยู่ มาสู่ อันนี้เนื้อ ใส่เส้นไปนิดนึง เติมน้ำก๋วยเตี๋ยวลงไป มาคำนี้ เลิศอืมกันขนาดอืมแซ่บ